เปลี่ยนเนื้อหาการสอนธรรมดาให้กลายเป็นเกมสุดสนุกด้วย Gamilab episode สุดท้ายตามที่ออกแบบเอาไว้มาแล้วนะครับ แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรนั้นตามต่อข้างในเลยครับ Gamilab episode ที่ 7 มาแล้วนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Teachdent Share นะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตอนนี้ได้สมัครเป็นสมาชิกในเว็บไซต์ Gamilab และได้ลองสร้างเกมกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าได้แล้วก็เป็นยังไงบ้าง คอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับผม แต่ถ้าเกิดยังนะครับ แนะนำให้หยุด คลิปนี้นะครับ เพียงชั่วคราวแล้วก็ไปสมัครสมาชิก ลองดูตั้งแต่คลิป 1 ถึงคลิปที่ 6 นะครับ รวมถึงคลิปนี้ด้วยคลิปที่ 7 และที่สำคัญคือ ลงมือสร้างเกมสักหนึ่งเกมแล้วนำไปให้นักเรียนเล่นนะครับ แน่นอนครับเกมนี้อย่างที่เคยบอกไปแล้วในเว็บไซต์ Gamilab เนี่ยจะเล่นที่ iPad สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต แล็ปท็อป PC คือได้ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครที่สร้างแล้วจะส่งให้นักเรียนเล่นเนี่ยก็ไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผม ในวันนี้ครับเราจะมาสร้างเกมอีกหนึ่งเกม เดี๋ยวตามกันต่อที่คลิปนี้จะเป็นเกมอะไรนั้น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง แต่ก่อนจะไปชมกันต่อเนี่ยฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับ Teachdent Share ในการผลิตคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้ทำคลิปดีๆ แบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยครับ เราก็จะมาที่ My Create Game เหมือนเช่นเคยนะครับ แล้วก็กด Create Game เบาๆ ตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ ในที่นี้ผมจะใส่ชื่อเกมว่าเป็น TDS Game 5 นะครับ ในส่วนแท็กเนี่ยจะไม่ใส่นะครับ แล้วกด Create Game เลย หลังจากนั้นนะครับระบบก็จะพาเราเข้ามาในส่วนของหน้าของการสร้าง เราก็จะกดไปที่ game board เลยนะครับ เบอร์ 4 นะครับ เมื่อกดที่เบอร์ 4 แล้วนะครับ เราได้สร้างเกมอะไรไปแล้วบ้างนะครับ Sneaky Cat ไปแล้ว Puffy Girl ไปแล้ว Color Quest ไปแล้วนะครับ แล้วก็ Bike Game ไปแล้ว ตอนนี้เหลือ 2 เกมนะครับ ก็คือ King of the Mountain แล้วก็ Explore นะครับ ในที่นี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยจะขออนุญาตเป็น King of the Mountain ก่อนนะครับ โดยกดตรงนี้ 1 ครั้งนะครับ ในส่วนอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเราจะได้เรียนรู้แล้วก็ลองสร้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดไม่ได้ยังไงก็ฝากทุกท่านไปลองสร้างด้วยนะครับ เกมนี้นะครับจะมีวิธีการสร้างที่น่าจะแตกต่างจากเกมอื่นๆนะครับ ตรงนี้สามารถที่จะกดได้มีอยู่ทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 7 ข้อนะครับที่จะต้องสร้างเป็นอย่างน้อยนะครับ ผมจะลองกดที่ edit question ก่อนนะครับ ได้ไหมตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ จริงๆแล้วเราสามารถที่จะกดที่ edit question แล้วก็สร้างได้เลย หรือว่าจะกดตรงนี้นะครับ ลองมันขึ้นอะไรมานะครับ อ๋อ มันขึ้นมา add content มานะครับ ลองกด add content จะมีอะไรเกิดขึ้นไหมนะครับ ก็ไม่เห็นเหมือนมีอะไรขึ้นมานะครับ การสร้างข้อคำถามเราก็จะไปสร้างในบริเวณตรงนี้เลยนะครับหน้านี้เหมือนค้างอยู่นิดนึงผมจะขอกดซ้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โอเคผมจะกดไปที่ edit question นะครับ แล้วก็ใส่ข้อคำถามลงไปนะครับขออนุญาตใช้ข้อคำถามเดิมที่เคยใช้ในทุกๆคลิปนะครับแต่เน้นย้ำว่านะครับคุณครูจะ สอนวิชาอะไรนะครับเนื้อหาอะไรก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับสำหรับการสร้างนะ เดี๋ยวเราลองจะมาดูกันนะครับว่าสร้างเสร็จแล้วมันจะปรากฏขึ้นมายังไงนะครับโอเคลองกด save and close เลยนะครับ ขออนุญาตสร้างเป็นตัวอย่างก่อน1ข้ออ๋อนะครับถ้าเกิดสร้างแล้วมันจะมีรูปธงขึ้นมาตรงนี้ ขออนุญาตกด edit question ต่อนะครับ แล้วเรามาสร้างไปพร้อมๆกันนะครับอีกสัก6ข้อนะครับรวมเป็น7ข้อตรงนี้ พอทำเสร็จแล้วนะครับก็กดมาด้านขวาได้เลยนะครับกดคลิกด้านขวา1ครั้งมันก็จะปรากฏพื้นที่นะครับให้เราเนี่ยใส่ตัวเลือกนะครับแล้วก็ใส่เฉลยนะครับ โอเคต่อไปข้อ3นะครับ นี่นะครับใส่ตรงนี้แล้วก็มากดคลิกนะครับด้านขวามือนะครับตรงนี้ได้เลย แม้ว่านะครับ pointer หรือว่าตัวชี้เมาส์จะเป็นลูกศร4ทิศเนี่ยนะครับเราสามารถกดคลิก1ครั้งแล้วมันก็จะปรากฏ นะครับในส่วนพื้นที่ ให้เราได้ใส่ตัวเลือกตามที่เราต้องการนะครับซึ่งตัวเลือกจะใส่เป็น1ตัวเลือก2ตัวเลือก3ตัวเลือกก็ได้นะครับ ในลักษณะแบบนี้ได้เลย นี่นะครับจะเป็นในลักษณะแบบนี้อันนี้ไม่น่าจะใช่แล้วนะครับ โอเคตรงนี้1ครั้งนะครับข้อที่4เฉลยนะครับน่าจะเป็น400นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตใส่400ตรงนี้นะครับ ข้อที่5นะครับต่อไปนะครับลองอันนี้บ้างนะครับ โอเคอันนี้เป็น 1,000 นะครับ อย่างที่บอกไปแล้วว่าเราสามารถที่จะใส่ เฉลยนะครับไว้ที่อันบนก็ได้นะครับบนสุดแล้วก็เวลาที่ระบบ นำไปเนี่ยมันจะไปแรนดอมด้วยนะครับ ข้อที่6นะครับ เดี๋ยวข้อที่7จะลองสร้างในลักษณะที่ไม่เคยสร้างดูนะครับน่าจะเป็นประโยชน์ที่ให้คุณครูได้นำไปปรับใช้ได้ด้วยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับผมจะลองพิมพ์ว่า Kahoot นะครับ เป็น เว็บไซต์ ช่วยสอนวิทยาศาสตร์ แล้วก็กดคลิกตรงนี้นะครับอันนี้นะครับ จริงนะครับ true or false นั่นเองนะครับอันนี้ไม่จริงนะครับ เอาง่ายๆแบบนี้ดีกว่านะครับ ผิด กับ ถูกนะครับก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ Kahoot เนี่ยเป็นเว็บไซต์ที่ช่วยสร้างเกมตอบคำถามสุดสนุกห้องเรียนแตกนะครับส่วนเครื่องมือที่ช่วยสอนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็อย่าง pescolorado.edu นะครับอันนี้เป็นที่นิยมสำหรับครูวิทยาศาสตร์มากๆแล้วก็มีสื่อการสอนเกมการสอนสถานการณ์จำลองอยู่ตรงนั้นเยอะแยะมากมายมากนะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กด Save and Close ได้เลย นี่นะครับก็จะขึ้นเป็นรูปธงในลักษณะแบบนี้ 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ไปจนถึงเส้นชัยนะครับ หลังจากได้แบบนี้แล้วนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อไปนะครับ ก็คือการบันทึกเกมและทดลองเล่นเกมครับ เราก็จะกดไปในส่วนของเบอร์ 6 หรือหมายเลข 6 นะครับ Publish Setting นะครับ แล้วก็กด Publish 1 ครั้งนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Play Code เบอร์ 7 นะครับ แล้วก็กดไปที่ Play Code อีกครั้งหนึ่งนะครับ จัดการคัดลอกนะครับ หรือว่า Copy URL ตรงนี้แล้วทำการเปิดขึ้นมาใหม่นะครับ นี่เลยเกมของเราก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยว รอ loading สักครู่หนึ่งนะครับ ใส่ชื่อก่อนนะครับ โอเคแล้วกด Play เลยนะครับ เมื่อกด Play แล้วนะครับ เกมก็จะ loading ขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ ผมขออนุญาตกดเต็มหน้าจอนะครับ นี่เลยนะครับโอ้ยนะครับ เสียงดังมากๆนะครับตรงนี้ โอเคนะครับ ก็จะปรากฏขึ้นมาในลักษณะแบบนี้ เราก็ต้องตอบคำถามนะครับ พอตอบเสร็จแล้วก็ต้องกด finish ด้วยนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดตอบถูกนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ปีนขึ้นไปนะครับ ข้อที่2นะครับปึ๊บก็ต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค ปีนขึ้นไปนะครับปึ๊บ โอเคนะครับ ข้อที่3นะครับ เราก็จะกดต่อนะครับ 1,500 แล้วกดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอ้ตรงนี้อันตรายนะครับ ตรงนี้อันตรายต้องตอบให้ถูกนะครับ ตรงนี้เป็นรูปหัวกะโหลกด้วยนะครับ 400 นะครับปึ๊บ นี่เลยนะครับ ไปแล้วนะครับ ปีนขึ้นไปต่อนะครับ จะถึงยอดเขาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ สมมุติว่าเราลองตอบผิดบ้างนะครับ 700 นะครับ แล้วเรากดปึ๊บ จะเป็นยังไงนะครับ โอ้แบบนี้ อ๋อ ปีนไม่ขึ้นนะครับ เหมือนปีนอยู่กับที่นะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคแล้วต้องได้ตอบใหม่ด้วยนะครับ ถ้าตอบผิดนะครับ จะต้องตอบใหม่เพื่อที่จะพาตัวเองขึ้นไปข้างบนให้ได้นะครับ แต่ว่าตรงนี้เหมือนจะไม่ถึงเส้นชัยหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ โอ้น่าจะถึงนะครับ เพราะว่ามันมีทั้งหมด7ข้อนะ ตืมนะครับปึ๊บอีกข้อนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะต้องตอบให้ถูกด้วยนะครับ มาเดี๋ยวลองดูนะครับว่าตอบแล้วเป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ พอตอบเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคนะครับ ผมขออนุญาตลองกด restart ใหม่นะครับ โอเคนะครับ ลองตอบอีกสักข้อนึงนะครับ ตอบซ้ำอีกรอบนึงนะครับ ที่ไม่ใช่อะไรครับ ตอบซ้ำอีกครั้งหนึ่งพาทุกท่านมาเล่นเนี่ย เพราะว่า พยายามที่จะหาหน้าปกของเกมอยู่นะครับ โอเคครับในคลิปนี้ต้องเอาไว้ประมาณนี้นะครับ หวังว่าเกมนะครับปีนหน้าผาหรือว่าปีนภูเขานี้จะเป็นอีกหนึ่งเกมที่ช่วยเพิ่มมิติทางการเรียนการสอนให้กับคุณครูทุกท่านได้บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดชื่นชอบก็ฝากส่งต่อคลิปนี้เกมนี้ถึงห้องเรียนทั่วจักรวาลด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดถูกใจมากๆก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดคอมเมนต์มาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันด้วยนะครับ และเหนือสิ่งอื่นใดก็ตาม อย่าลืมที่จะเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับการ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจเล็กๆ ให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อที่คลิปหน้าดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมดูคลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับ และที่สำคัญฝากส่งต่อเกมนี้ถึงห้องเรียนและนักเรียนด้วยครับ